สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ จากครั้งที่แล้วครูป๊อปเคยสอนเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ มีแปดมาตรานักเรียนได้ไปจำไหมเอ่ย มาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราก็คือตัวที่ลงท้ายด้วยกอไก่เลยใช่ไหม เราก็จะรู้ทันทีว่าอยู่ในมาตราแม่กก ตัวที่ลงท้ายด้วยใบไม้เราก็จะรู้ทันทีด้วยอยู่ในมาตราแม่กบ ถูกต้องไหม ก็จะจนถึงมาตราแม่กงที่ลงท้ายด้วยงองูใช่ไหมคะ หรือวิธีการจำเราจะจำกบฏและนมยวง ซึ่งกบฏก็คือคำตาย นมยวงคือคำเป็น ในเรื่องนี้เราจะไปเรียนในเรื่องการผันตัวอักษร เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ต่อไปนะคะในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่อง ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา คำว่าไม่ตรงตามมาตราก็คือคำที่อ่านออกเสียง เวลาคำอ่านนะคะ คำอ่านออกเสียงกอไก่ แต่เวลาเขียนไม่ได้เขียนกอไก่ เวลาอ่านอ่านออกเสียงนอหนู แต่เวลาเขียนไม่ได้ออกเสียงนอหนู ซึ่งตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานี้นะคะ จะมีสี่มาตรา ก็คือจะมีมาตราแม่กก มาตราแม่กล มาตราแม่กบ แล้วก็มาตราแม่กดนะคะในวันนี้นะเราจะเรียนกันสองมาตราก่อนเนาะ ก็คือมาตราแม่กกและมาตราแม่กล ไหนครูไหนครูป๊อปคะมันคืออะไรเหรอคะที่บอกว่าลงท้ายด้วยกอไก่ แต่ว่าไม่ได้ออกเสียงกอไก่หรือว่าอะไรยังไงมา งั้นเรามาลองดูกัน ขออนุญาตซูมนิดนึงนะคะ มาตราแม่กก เราจะใช้ขอไข่ คอควาย แล้วก็คอระฆังเป็นตัวสะกด นักเรียนนะครูป๊อปยกตัวอย่างมาให้แล้ว นักเรียนดูสิคะว่าตรงท้ายด้วยขอไข่คือคำว่าอะไรเอ่ย คืออ่านว่าอะไรนะคะ คำว่านี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าเลขใช่ไหม เวลาเขียนเราจะเขียนรอเอขอเลขถูกต้องไหมคะ ก็คือขอไข่ แต่เวลาอ่านจริงๆเราจะอ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ รอ เอ กอ เลขใช่ไหม เวลาอ่านเราจะลงท้ายด้วยกอไก่ใช่ไหม เราไม่ได้ออกเสียงขอไข่เวลาคำอ่าน อ่ามาลองดูคอควายนะคะ อ่านว่า โชค เราสะกดโชคพร้อมกัน ชอ โอ กอ โชค ใช่ไหม เห็นไหมคะว่าเวลาอ่านเราจะอ่านด้วยกอไก่ แต่เวลาเราเขียนด้วยคำเขียนเราจะเขียนด้วยคอควาย ต่อไปคำที่สามอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าเมฆอ่านักเรียนสะกดคำว่าเมฆพร้อมกัน มอ เอ กอเมฆเวลาอ่านเราก็อ่านมอเอกอเมฆถูกต้องไหมเราไม่ได้อ่านมอเอคอระฆังเมฆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่านี่คือคำอ่านนี่คือที่ครูป๊อปบอกว่า วิธีการเขียนไม่ได้เขียนด้วยกอไก่แต่ว่าอ่านด้วยกอไก่มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะต่อไปในมาตราแม่กล อ่าดูมาตราแม่กล เราจะใช้ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงแล้วก็ลอจุฬาเป็นตัวสะกดนักเรียนถ้านักเรียนจำไม่ได้ ครูป๊อปไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าสำหรับคนที่อ่านหนังสือออกหนูจะอ่านคำได้อยู่แล้วถูกต้องไหมพอหนูอ่านคำได้ให้หนูลองสะกดไปทีละคำและหนูจะรู้ว่าตัวตัวนี้อยู่ในมาตราแม่ใดแต่สำหรับคนที่อ่านหนังสือยังไม่คล่อง ครูป๊อป อยากให้นักเรียนฝึกจำฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเพราะว่าถ้านักเรียนแค่แค่ดูในสิ่งที่ครูป๊อปสอนแล้วก็แค่ทำทำทำไม่รู้ก็รอเฉลยนักเรียนจะไม่เข้าใจแล้วก็จะอ่านหนังสือไม่คล่องเหมือนเดิมนะคะมาต่อไป คำที่ลงท้ายด้วยยอหญิงอ่ะนักเรียนลองดูสิคะคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้อ่านว่า ชำนาญอ่ะนักเรียนลองสะกดแบบไม่ต้องดูเลยอ่ะไม่ต้องดูชำนาญในตัวที่ครูป๊อปเขียนแต่เรามาอ่านพร้อมกันสะกดพร้อมกันไป ชอ อัมชาม นอ อานอนานถูกต้องไหมเวลาอ่านเราจะไม่อ่านว่านออายอนานแต่เราอ่านว่านออานอนานแปลว่ายอหญิงกลายร่างเป็นนอหนูแล้วแปลว่าคำว่าชำนาญอยู่ในมาตราแม่กลนะคะต่อไปคำที่สองลงท้ายด้วยนอเนนอ่านว่า ประมาณนะสะกดพร้อมกัน ปอรออะประ มอ อานอมานเห็นไหมนอหนูกลายร่างเป็นนอเนนเอ้ยขอโทษค่ะนอเนนกลายร่างเป็นนอหนูอีกแล้วแปลว่าเวลาหนูไม่รู้ว่าคำคำนี้อยู่ในมาตราแม่ไหนให้หนูลองฝึกสะกดลองแยกแบบครูป๊อปการแยกแบบนี้ครูป๊อปจะเรียกว่าคำยากนะคะคำยากก็คือการที่แยกปรอปะแล้วก็ขีดแล้วก็มอานอมานเราจะไม่ใช่เด็กปหนึ่งที่เราจะมาแบบนี้แล้วนะเช่นป รอ อะ ประคำนี้เราจะไม่เอาในเหมือนปหนึ่งปสองคำนี้เราจะไม่เอาแล้วเราจะรวบคำทีเดียวเป็นปรอะปะเลยแล้วก็ต่อไปมอานอมานแบบนี้เลยจำไว้นะคะจะไม่ให้นักเรียนแยกรูปคำแบบนี้แล้วจะเป็นการรวมคำแบบนี้แล้วเนาะอ่า ต่อไป คำที่สามอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าคำนี้มักจะเป็นมักจะมีชื่อคนด้วยใช่ไหมลองดูซิว่ามีใครชื่อเขียนแบบนี้บ้างอาจจะชื่อธนกรธนากรอะไรเดีย ภากรคงไม่มีหรอกเนาะอ่ะคำนี้เลยอ่านว่ากรเห็นไหมคะคำนี้ก็ไก่รอเรือหนูไม่เห็นสระถูกต้องไหมแต่เวลาอ่านเราจะอ่านว่า ก อนกเห็นไหมออ่างเขาลดรูปสระอใช่ไหมเนี่ยตัวนี้คือสระสระอเขาลดรูปนี่เขาเล่นซ่อนแอบกับเราอยู่เวลาเขียนเขาจะไม่เขียนให้เราเห็นแล้วเขาจะเปลี่ยนนอนหนูกลายร่างเป็นรอเรือแต่เวลาอ่านเราจะอ่านนอนหนูเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าผลสะกดผลพร้อมกันผอโอนอผล นักเรียนเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นคำเขียนหรือคำอ่าน สระโอ หายตัวไปแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าสระโอเป็นสระลดรูปเราจะไม่มาเขียนให้เห็น แสดงว่าเปลี่ยนลอลิงเป็นนอหนู ต่อไปคำนี้อ่ะในเมื่อครูป๊อปอยู่ในมาตราแม่กลแต่คำนี้ถ้าหนูอ่านไม่ออกให้หนูลองกลายร่างเพื่อนตัวรอจุฬาเป็นนอหนูซิ อ่านว่าอะไรเลยเนี่ย อ่านว่าการเลยใช่ไหมแปลว่าคำนี้ คำนี้เลยอ่านว่าการสะกดการพร้อมกันก อานอการอ่ะเป็นไงนักเรียนอาจจะยังสับสนอยู่แต่สำหรับคนที่อ่านหนังสือคล่องแล้วหนูจะอ่านหนังสือได้และหนูลองสะกดไปพร้อมๆกันนะคะไหนขอดูก่อนนะแป๊บนึง โอเคมา งานครูป๊อปมี งาน ไม่อยากเรียกการบ้านเลยเพราะว่ายังไงหนูก็ต้องดูคลิปแล้วหนูก็ต้องทำในชั่วโมงนั้นถูกต้องไหมวันนี้เราเรียนสิบโมง สิบโมงสิบถึงสิบเอ็ดโมงแสดงว่าหนูดูวิดีโอประมาณสิบโมงสิบจนถึงสิบโมงยี่สิบนิดๆอะติดตีไปสักสิบนาทีสิบโมงยี่สิบแปลว่าตั้งแต่สิบโมงยี่สิบจนถึงสิบเอ็ดโมงหนูจะต้องทำแบบฝึกหัดนี้นี่ไม่ใช่การบ้านเพราะฉะนั้น นักเรียนไม่ต้องอดหลับอดนอนแต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ว่างทำวันไหนก็ได้ถูกต้องไหมคะเพราะว่าอย่าวันพุธเราจะมาเรียนกันต่อแสดงว่าวันอังคารหนูก็จะว่างในช่วงบ่ายๆวันจันทร์หนูก็ว่างในช่วงบ่ายๆหนูก็ทำช่วงบ่ายๆก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องไปทำตอนกลางคืนเนาะแต่ถ้าใครไม่ว่างจริงๆพอโทรศัพท์อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ครูป๊อปก็ไม่เป็นไรค่ะมีวันอื่นได้เนาะมา วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนอ่ะอันนี้ให้นักเรียนเขียนถูกต้องไหมคะส่วนในนี้จะมีในโน้ตมา ตัวอย่าง ให้นักอ่านโจทย์ก่อนให้นักเรียนเขียนคำอ่านที่ตัวสะกดตรงตามมาตรา ว้าว อันนี้ง่ายมาก ง่ายตรงไหน เอาใหม่ครูป๊อปเขียนโจทย์ผิดขอโทษค่ะ <laughs> ที่ไม่ตรงตามมาตรา เอาใหม่ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านที่ ตัวสะกด ไม่ ตรง ตาม มาตรา อ่า อ่า ให้นักเรียนเขียนคำอ่านที่ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามา คำแรกตัวอย่างแรกอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าการบ้านถูกต้องไหม อ่านักเรียนสะกดการบ้านพร้อมกัน ก อานอการ เราก็ขีดเพราะมันคนละคำกัน ต่อไปบ้าน บ อานอบ้าน ไม้โท บ้าน โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เอาใหม่ อะไรมือไม่สวยลบออก เอาใหม่ บ อานอบ้านไม้โทบ้านใช่ไหม นักเรียนเห็นไหม รอเรือกายล่างเป็นนอหนูแล้วเห็นไหมคะ รอเรือกายล่างเป็นนอหนูแสดงว่าคำนี้อยู่ในมาตราแม่ แม่กลแล้วไงใช่ไหมมาต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ภาคภูมิอ่ะนักเรียนสะกดภาค นักเรียนพยายามไม่ดูคำเขียนนะคะ พยายามลองเอามือปิดคำเขียนไว้แล้วลองสะกดภาค พอ อากอภาคสะกดภูมิ พอ อูมอภูมิใช่ไหมเวลาสะกดปุ๊บพอหนูไม่ได้มองคำเขียนหนูจะเขียนได้แต่พอหนูมองคำเขียนปุ๊บหนูจะเริ่มแบบเติมสระอิให้มันเติมอะไรอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบพอพอสำเภาไม่เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนักเรียนจะสับสนนักเรียนลองเอามือปิดตรงที่คำเขียนและลองสะกดไปช้าๆนักเรียนจะเห็นไหมคะว่าคอควายกลายร่างเป็นกอไก่ แล้วมันมีกายร่างอีกก็คือพอสำเภาซึ่งพอสำเภาอยู่ในหมวดของพอแบบพอพอพอสำเภาพอพานอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็จะต้องใช้พอพานเป็นหลักเห็นไหมพอสำเภากลายร่างเป็นพอพานพอสำเภากลายร่างเป็นพอพานและสระอิตรงนี้เวลาเราอ่านเราไม่อ่านพออูมออิภูมิใช่ไหมเราจะอ่านพออูมอภูมิแปลว่าเราจะไม่เขียนสระอิซึ่ง อันนี้อาจจะยากหน่อยครูบ๊อบก็ ที่สอนไว้เพราะยังไงป สาม เราต้องเรียนอยู่แล้ว เออ <laughs> ใช่ เราต้องเรียนอยู่แล้ว มาเรามาดูการบ้านพร้อมกัน มีทั้งหมด เอ้ย การโรงเรียนดีกว่า อ่ะ มีทั้งหมดสิบข้อ สิบข้อนี้ ข้อที่หนึ่งอ่านว่า วาน อ่า นี่บอกแล้วนะ นี่ถือว่าแอบ แอบบอกนิดนึง แต่ว่าครูป๊อปไม่บอกหรอกว่ามันอยู่ในมาตราแม่ไหน อ่ะ ข้อหนึ่ง วาน ข้อสอง ยุคโบราณ ข้อสาม โชคดี ข้อสี่ สุขใจ ข้อห้า ลูกบอล ข้อหก ก้อนเมฆ ข้อเจ็ด ภาคเพียร ข้อแปด ชลบุรี ข้อเก้า สารอาหาร และข้อสิบ รางวัล เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หนูจะต้องทำให้เสร็จก่อนวันพุธนะคะ ใครที่ไม่รู้สามารถถ่ายรูปในสมุดของตัวเองและส่งมาให้ครูป๊อปส่วนตัวย้ำนะว่าในไลน์